โย่ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมไลโซอีกแล้ว กับการรีวิวอีเวนต์ LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ รอบนี้นะครับก็จะเป็น จี้นะครับ มันไม่ใช่แบบแต่มันก็ไม่ใช่อีเวนต์จี้แบบปกติเนาะที่แบบเป็นจี้ใหม่มา แต่ว่าเป็น อันนี้ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับ เพราะว่า ไม่มีอะไรเลย ปะโท นี่ครับ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ผมก็ ลองเข้ามาเล่นแล้วเนาะ ก็จะปีไอจี้เนี่ยไอจี้ 100% อ่ะมาให้เพื่อนๆมาเล่นกันอีกแล้ว ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสะสมจี้ 100% เนี่ย ทั้งหมด 6 จี้เพื่อนำมาแลกเป็น Super Pendant Door ได้นะครับ ซึ่งสาระของอีเวนต์เนี้ยมันมีแค่นี้จริงๆ สำหรับรอบนี้นะครับ ไอจี้ 100% เนี่ย เล่นได้กับ map ไต้หวันอย่างเดียวนะครับ map อื่นไม่ใช้งานไม่ได้เนาะประมาณนั้น ต่อไปก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆน่าจะรอกันอยู่ครับ ก็น่าไม่ถึงกับรอหรอกเนาะน่าจะเป็นอันนี้ การ์ด การ์ดอีเวนต์นะครับ ซึ่งการ์ดอีเวนต์รอบนี้ มีอันนี้มาให้เพื่อนๆแลกกันนะครับ ก็คืออันนี้ นี่ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คือส่วนหนึ่งของอีเวนต์นะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายกันต่อไปเนาะ ไหนว่าอยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า นี่ แลกได้อย่างละครั้งนะครับ ก็คือนี่ ไอ choco stick นะครับ สามารถแลกได้หนึ่งครั้ง สามารถแลกได้หนึ่งครั้งครับต่อหนึ่งชิ้นไอเนี่ย ซึ่งมันมีอยู่3ชิ้นให้แลกก็คือ แพ็ค30แพ็คการ์ด30ใบนะครับทั้งหมดใช้ไอ choco ทั้งหมด11แท่งไอ้11ใบอ่ะ แล้วก็เพชร50เม็ดใช้5ใบ แล้วก็นี่นะครับ แสง สว่างธรรมชาติระดับ S เลเวล1ถึง6นะครับสุ่มบวก1ถึงบวก6จำนวน1อันใช้8อันนะครับใช้8ใบ ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่สะสมไว้นะครับ เพราะว่าบอกแล้วว่ามันต้องเอาไว้แลกสักวันหนึ่งแต่ว่ามันก็เพิ่งมาวันนี้ครับ แลกได้อย่างละครั้งนะครับก็คำนวณดีๆเนาะว่ามีกันกี่ใบ ประมาณนั้น อีเวนต์นี้ไม่มีอะไรเลยครับ นอกจาก จะมาหากินกับเราด้วยการ อันนี้นะครับ นี่ครับมาหากินกับเราด้วยการขายสุ่มคริสตัลนะครับ และไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆรอบนี้ คริสตัลไม่ได้ง่ายเหมือนคราวที่ผ่านๆมานะครับ เขามุ่งสู่ความเป็นการค้าเต็มตัวแล้ว นี่นะครับก็จะมีสุ่ม การ์ดคริสตัลทั้งหมด6 ใบนะครับ โดยจะมีคริสตัลตั้งแต่30 50 100 300 500แล้วก็ 1,000 นะครับไม่มีเหมือนคราวที่แล้วนะครับที่เป็นแบบ 1,000 200 400 600 800ไม่มีนะครับมันง่ายไปเขาคงคิดว่าอย่างนั้นละมั้ง ก็ โอกาสได้ไอ้ 1,000 นี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วครับเพราะว่าคุณยังมี30 เม็ดเนาะ ซึ่งเหตุผลที่เขาขายคริสตัลนะครับก็เพราะว่าที่ร้านคริสตัลนะครับ มีขายจี้อีเวนต์นะครับนี่ จี้อีเวนต์นะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับตั้งแต่ไอ้นี้นะครับ Lucky S บวกทับ S นะครับไปจนถึงด้านล่างสุดนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมีราคาตามนี้นะครับ โดยอันนี้โดยอันนี้นะครับนี่ อันนี้สามารถนำไป fix เป็น ราคา 1,200 คริสตัลเนาะ ก็ อยู่ อันนี้ก็ เอาไปรวมแลก black hole มันก็จะตามรูปอะครับอันนี้ก็จะเอาไปรวมแลกคูณ4แลกกล่องบินแลกคู่มือการเดินทางที่ผิดพลาดนะครับไม่ใช่แลกสิรวมได้เป็นต้องใช้คำว่ารวมได้เป็นสิ แล้วก็แสงสว่าง ไม่ใช่แสงแห่งเกียรติยศนะครับก็รวมกับ GA อะไรก็ได้เนาะก็จะได้เป็นแสงเกียรติยศเหมือนกัน ทั้ง7แบบประมาณนั้นนะครับ ส่วนประเด็นก็คืออยู่ที่อันล่างด้วยนี่อันนี้นะครับ จะแรนดอม G นะครับ G 100% ทั้งหมด6แบบนะครับสุ่มออกมา ราคาสงวนอยู่ที่800คริสตัลนะครับ อีเวนต์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คือการที่เพื่อนๆจะต้อง เปิดคริสตัล แล้วก็มาแลกพวกนี้นะครับแล้วก็เล่น ด่านไต้หวันอย่างเงี้ยครับเพราะว่ารางวัลจากการเล่นด่านไต้หวัน1วัน1ครั้งนะครับได้100,000ทองนะครับ ก็ควรจะเก็บทุกวันเนาะเพราะว่าอีเวนต์มันมีอยู่ประมาณ4วันได้400,000ก็คุ้มนะครับ ส่วน อย่างอื่นของอีเวนต์ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วเรามา นั่นกันดีกว่า นี่ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับว่า โหดร้ายแค่ไหนผมลองเปิดมาแล้วสองรอบ สะเทือนใจ มานะครับครั้งแรก180นะครับครั้งที่2 150คริสตัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับก็30 50สบายเลย แล้วก็เมื่อเพื่อนๆได้มาก็นำไปแลกนะครับ จะใช้การแลกเหมือนปกติครับก็แลกมา มีอีกอันก็แลกมามีอีกอันก็แลกมานะครับ แล้วก็แลกเสร็จเพื่อนๆก็นำไปนั่นได้นะครับ นำไปแลกพวกจงพวกจี้มารวมฟิกได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า อีเวนต์เนี่ยมีรางวัลหรือเปล่า จะลองทดสอบยังไงดีล่ะ เดี๋ยวผมว่าคงต้องลองทดสอบกับ IGA อันนั้นแหละครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกัน ไปซื้อ เนี่ยครับอันเนี้ย รับไว้นะครับ นั้น เดี๋ยว ขอบวกจี้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมา ก็นี่ครับก็บวกเสร็จแล้วแล้วพอเมื่อเพื่อนๆลองมา กดรวมนะครับกด combination ก็จะพบว่ามันจะขึ้นว่าเป็น event combination นะครับ นั่นก็แสดงว่าสามารถ รวมได้เนาะไม่ใช่ใช้แบบ IG event 2 ชิ้นอะไรอย่างนี้ จะใช้เป็น GA event กับอะไรก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามา ลองรวม ดู ครับมีจี้ขึ้นมาได้จี้ เป็น หมายการก่อสร้างระดับ S นะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็น S ไอแบบซูเปอร์ด้วย แล้วก็ไม่มีประกาศขึ้นด้านบนนะครับนั่นก็แสดงว่าอีเวนต์นี้ไม่แจกเพชรนะครับคิดว่าน่าจะอย่างนั้น แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆก็จะพบว่าเมื่อกี้เพชรจากอีเวนต์ที่แล้วส่งตรงเข้า ช่องเก็บของของเพื่อนๆแล้วนะครับกล่องข้อความสีช่องเก็บของอะไรหรอ <laughs> ก็สามารถไปรับได้นะครับสำหรับอีเวนต์ที่แล้ว200เพชร อีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากเพื่อนๆก็ ต้องลอง ประยุกต์ใช้ ที่ 100% กับด่านไต้หวันนะครับตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยครับว่าตัวไหนมันจะใช้การได้ดีนะครับเพราะว่า ไอ ซองบินก็ไม่มี มันมีแค่เป็นบินด่วน มีบินด่วนแล้วก็มีย้ายที่ของไซคีนะครับ skill ไซคีมีฟองสบู่มิลาชมี black hole มี หมวกคลุมเต๋าครับแล้วก็ มีอะไรอีกอย่างนึงว่ะ จำไม่ได้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องลองประยุกต์ใช้ไอ้จี้พวกนั้นนะเนาะ ในการเล่นด่านไต้หวัน 100,000 ต่อวันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า อีเวนต์นี้ก็ไม่มีของรางวัลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องระวังในการจับจ่ายใช้สอยนิดนึงเนาะ สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่อีเวนต์หน้าเนาะ บ๊ายบายครับผม